2 อาทิตย์แล้วได้ขนาดนี้อ่ะคือมันที่สุดแล้ว เยอะมาก ทุกคนวันนี้น้องเมย์พาทุกคนมาอยู่ที่ป่าทหารธงชาติติดตามต้นไม้แบบนี้คือสัญลักษณ์ของป่าทหาร โหลูกบลูเบอร์รี่เยอะมาก แต่เราสามารถมาเก็บได้นะ ถ้าเขาไม่มีการซ้อมยิงปืน เราก็จะมาเก็บผลไม้ได้ปกติจ้า เยอะด้วย ป่าทหาร วันนี้ป่าทหารดกมาก มากับเพื่อนจอยกับเพื่อนติ๊กอยู่นู่น วันนี้มาหากินแถวป่าทหารจ้า เพื่อนจอยเซแรงๆแล้วสัน มาเอาพันดาวกระจายใกล้ๆนี่ ปาด พันแบบว่าใบกระจัดกระจายเนี่ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ปาด นี่ยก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  ยกยกยก โอ้ จอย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  เสียงขูดไหมต้นหนึ่งขูดหลายรอบเนาะ นี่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  โอ้ยจอยจอย
ขูดแล้วมันเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่
ข้างหน้าข้างหน้าหน่วยไงนี่นี่จอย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  หน่วยไงอ่ะ นี่นี่นี่ มันเนี่ยปวดหลังปวดเอว <laughs> สภาพสภาพก่อน
ดีโบ
ผลงานของเราอ่ะ
ห้องไผ่ห้องยายจอยบ่
เออน้ำแตก
คือห้องยายจอย
เออ นี่ของเฮามันใบไม้ของตัวนั้นใบไม้โอ้ติ๊กคือได้ถังใหญ่เถอะวะ ลูกใหญ่เถอะวะติ๊ก ค่ะ โอ้ผลงานของเราวันนี้สามคน หุ่นเต็มเต็มเต็มรถจ้า เอาผลไม้ไปส่งจ้า วันนี้ไม่เลือก8ถัง ของเพื่อนติ๊ก ก็ได้ใส่ลังงามตัวบุนี่ นี่ขบวนการสุดท้ายในการจะส่งออกคือการเลือก เลือกจุกเลือกใบไม้ออกให้หมดจ้ะ
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดอันเพื่อนจอยพุ่นนะฮอนอยู่นั่นละแตกเบิดละ
ถังละร้อยมันมีปัญหา
เออถังละร้อยถังละร้อยว่าซั่น ขายให้สามีเองถังละ100 ยูโรเอาคือ
มันมีปัญหา
คือได้หน่วยใหญ่ๆแท้ล่ะ
คัดพิเศษ
เลือกหมากไม้ มื้ออื่นเอาไปส่งได้เงิน เดี๋ยวสินับเงินให้เบิ่งมื้ออื่น จบคลิปนี้แล้วจะจบทริปหมากป่าแล้วจะไปหมากสวน พรุ่งนี้จะเข้าหมากสวนแล้ว เอ้ย อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าเริ่มเก็บบลูเบอร์รี่สวน เดี๋ยวตามไปถ่ายให้ดู ไปกับเพื่อนจอยเพื่อนติ๊กกันนะ
บลูเบอร์รี่สวน
บลูเบอร์รี่สวนไปนอนรีสอร์ท อย่าลืมตามไปดูนะ ทุกคนเนี่ย ขอเลือกหมากไม้ต่อก่อนหลายแฮงมื้อนี้ จบปิดการขายแล้วจะไปนับเงินให้ดูว่า ปีนี้ได้เท่าไหร่ ทุกคนตอนนี้น้องเมย์เลิกเข้าป่าแล้วจ้า มาลุ้นกันว่าไปเก็บบลูเบอร์รี่ป่าได้เงินเท่าไหร่ ภายใน 2 อาทิตย์ได้เงินประมาณ 3,000 ยูโรทุกคน ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 110,000 กว่าบาท ป๊าด สุดยอดมากเลย เอาเงินฝากธนาคารแล้วเหลือแต่ลูกเจี๊ยบ เหลือแต่แบงค์ 5 แบงค์ 10 แบงค์ 20 ตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้เพราะว่าเราไปฝากธนาคารแล้ว ดีใจมากเลยทุกคน แบบแค่ 2 อาทิตย์แล้วได้ขนาดนี้อ่ะ คือมันที่สุดแล้ว เยอะมาก ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชม ไว้เจอกันคลิปหน้า เก็บบลูเบอร์รี่สวนจ้ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย